จาก plan เที่ยวเกาหลี EP 3 มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้แบมจะพาไปจุดเช็คอินถ่ายรูปใบไม้เปลี่ยนสีกันค่ะ เริ่มวันทอมมี่ก็พาหลงละ รู้สึกคิดถูกมากๆที่ใช้บัตรแบบเหมาจ่าย คือเราขึ้นบัสผิดฝั่งนะคะ เลยต้องมารอคันใหม่ นั่งผ่านตรงนี้เหมือนเคยดูในซีรีส์เรื่องนึงแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ละ ถึงแล้วจุดเช็คอินที่แรกของเรา
อีวานะคะ เป็นมหาลัยหญิงที่ตึกเขาสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้น
ถนนระหว่างทาง mood ดีมาก ช่วงที่แบมไปใบไม้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนสีแต่คือไว้ดีสุดๆ แล้วแถวนั้นมีร้านน่าช็อปเยอะมาก นี่ก็ขอวิ่งเข้าโอลิฟยังก่อนเลย มาถึงนี้ก็ต้องถ่ายรูปตรงนี้นะคะ มุมมหาชนเลย เชื่อแล้วว่าเกาหลีแสงโกงสุดๆ ได้รูปอัพ IG เยอะเลยค่ะ ที่นี่เป็นมหาลัยหญิงที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะคะ ดีไซน์ตึก feel ยุโรป มีมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วถ้าใครมาช่วงต้นพฤศจิที่นี่จะเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดในโซลเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปฮงแดกันต่อ นั่งบัสไปไม่กี่ป้ายก็ถึงแล้ว ย่านนี้มีร้านขายเสื้อผ้าเยอะมาก ราคาโอเคอยู่นะ แล้วนี่เราก็มาช็อปเสื้อผ้าให้บารอน ใส่แล้วเป็นไงน่ารักไหมเดินผ่านร้านนี้ก็ขอแวะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นร้านข้างทางที่เขาขายพวกต๊อกโบกีโอเด้งของทอดประมาณนี้ค่ะยืนกินหน้าร้านแบบนี้เลย อากาศเย็นๆกับโอเด้งร้อนๆฟินมาก มื้อเที่ยงวันนี้เราจะไปกินร้านเนื้อย่างมองทันค่ะ ขึ้นบัสไปกันต่อเลย อยู่เกาหลีแบบชอบเดินทางด้วยรถบัสมากกว่า ดู map ใน Naver Map ถึงป้ายไหน map ก็จะบอกง่ายมาก แต่ไม่นับที่เราขึ้นบัสผิดฝั่งตอนต้นคลิปนะ มาถึงร้านแล้วแต่คือไม่รู้ต้องจองคิวมาก่อนนะคะ
เราจะไปกินร้านบองทันใช่ไหมแต่ว่าคิวมันยาวมาก เพราะว่าเขาจองไว้ประมาณ 300 คิว ตอนนี้ก็เลยจะไปร้านเนื้ออีกร้านหนึ่ง
เราเปลี่ยนมากินร้านหมูสามชั้นใกล้ๆแทน แล้วคือประทับใจการบริการร้านนี้มาก อิ่มแล้วเราก็มาที่โซฟอเรสตั้งใจมาถ่ายรูปใบไม้เปลี่ยนสี แต่ส่วนใหญ่ยังเขียวอยู่เลย แล้วไปวันเสาร์คนเยอะมาก ที่นี่เขาพาน้องหมามาเดินเล่นเยอะนะคะ กลิ่นไม่พึงประสงค์ก็จะโชยหน่อย ไม่ไหวแล้วทุกคนกลับไปเมียงดงกันดีกว่า วันนี้สตรีทฟู้ดเต็มถนนไม่นกเหมือนเมื่อวานแล้วค่ะ กินไปกี่ร้านแล้วก็จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวไว้มาทำคลิปตะลุยกินเมียงดงให้ทุกคนดูค่ะ EP นี้ยาวพอแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย